ฉันมีแฝดสองคู่แล้ว
แฝดผลไม้แฝดผัก
เออว่ะ
อะไร ง่าย
ใครใครใคร
เพลงอะไรเอ่ย จำแม่นเนาะ จำแม่นมากเลยฟังว่านี่
ให้ให้เนื้อก่อนให้เนื้อก่อนให้เดี๋ยว
ความจำดีมาก
ให้เนื้อร้องก่อนดิ
เอ้ยเนี่ยร้อง
ออกลายมาเลยออกลาย
ไม่ทันแล้วพี่การ
ไปซะละ อ่ะ
เออ
ซาร่า อยากให้ผู้หญิงนะ
อ่ะยากยาก
ผู้หญิงก็มีอยู่สี่คนเอง
อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะลูกวิกนี่อาจจะเป็นแบบว่า
ตูน
แต่วินี้จะเป็นแบบสลับเพศร้องอะไรนะ
ใช่ละไอ้ก้อน
มาครูขวัญดีกว่าครูขวัญ
คิดว่าใคร
ออกลายกันมาเลย
คิดว่าบินแน่นอน
มันลี่ครับ
มันลี่อ่ะถ้าเปลี่ยน character
ทีนี้เราจะแจกโจทย์ควบ รอฟังเพลงที่สองก่อน
เดี๋ยวนะ
สองเพลงเหรอคะ
อย่าไปยึด character ตัวเองเป็นหลักนะครับ คือ มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา
ล่าทำไมแจก
ใครเคยโดนฉีกไปแล้วบ้างเนี่ย โดนฉีก character ไปแล้วอ่ะ
โดนแล้ว
เออ
ฉีกแล้ว
อ่ะ อันนี้หนึ่งเพลงแล้วนะ
ฮะของหนูคะ
ยังยังยังรอฟังเพลงที่สอง
โอ้รักแมว
โอ้โหรู้เลยเนี่ย
<laughs>
ไอ้ก็
นี่ห้ามห้ามลดคีย์
รอรอแป๊บ
รอร้องรอร้องก่อน มาก
วันเรากว่าจะร้องกันนานมากเลย
กว่าจะว่าออกมา
มาละ
ฝรั่งซ่าชอบ
อ่ะทีนี้คิดว่าอาทิตย์นี้จะเป็นเพลงธีมอะไร
ทีมยูสวาน
ไม่เดี๋ยวเพลงแรกชื่อเพลงอะไร
เพลงคู่
อะไรเพลงออกลายมีที่ไหน
เสือ
เพลงอะไร
เสือ
เพลงที่สองชื่อเพลงอะไร
แมว
เออ
อาทิตย์นี้เป็นธีมเพลงสัตว์นะจ๊ะ
นี่ต้องมีช้างช้างช้าง
ใครร้องยะ
ใช่ใช่ของใครดี ของนี้
ขอเพลง
โอ้แสนง่าย
ตูนได้เพลงแมงมุมหรอก
อ่ะเมื่อกี้เป็นส่วนที่ง่าย แต่จริงๆแล้วคือเป็นเพลงรวมแยกเพศ เสือ
เสือ
ผู้หญิงร้องรวม นางแมว ผู้ชายร้องรวม
ห้ามลดคีย์
อ๋อไม่ลดคีย์
เออ
ห้ามลดคีย์นะลูก
ไม่แล้วเดี๋ยว
ผู้ชาย
ไอ้พวกแบ่งท่องแบ่งท่อนเนี่ยคุณการเขาแบ่งเอาไว้
แบ่งไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อย่าลืมเป็นเสือนะจ๊ะ
ร้องหลายคน
นี่ซึ่งย้ำนะพวกที่พูดไม่ชัดน่ะสองเพลงนี้ต้องออกเสียงเป็นภาษาไทย
จบหมดแล้ว
มากอ่ะ
จบแค่นี้มีแค่นี้ครับวิ่ง
กลับบ้านกลับบ้านได้ อ่ะทีนี้เพลงเดี่ยว
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเลย ชอบสัตว์อะไรกันบ้างลูก
อ๋อคือเพลงที่เปิดไปโอ้ได้แน่เลยเมียวเมียวเมียว
โอ้ยมีเพลงสัตว์มีเพลงอะไรบ้างล่ะ
มดตัวน้อยตัวนี้
เอาแบบเอาแบบโตๆหน่อยดิ
ไก่ไก่ขายสุกไก่
เอาแบบโตๆหน่อยนะลูก
แมงครับ
มีเสือแล้ว
นี้รู้จักเหมือนกันเนาะไม่น่าเชื่อว่า
แมงมุม
ไม่ไหวแล้ว นี่จะคุย
น่าส่งไปเล่นเกมมากเลยอะ
เก่งเนอะรู้ทุกเพลง
แล้วเพลงสมัยรุ่นผมเลย
แล้วแบบว่าฟังแค่ intro นิดเดียวได้รู้เลยนะ
ใคร เอาเจ้าตัวใครใครอยากได้
ใครอยากได้
ของผมวะ
เสียงใหญ่เลย
ผมนี่อยากได้ไม่ใช่ผมมา
ได้ลองร้องดิ
นี่
จุยอยู่ไหนเสียงแตกเลย
ตา
อ่า
มาเจ้าคุยอยู่ไหนของปีเตอร์คอฟเดเรนเดอร์นะคะ ต่อไป
อยู่กับครูการ
อยู่กับครูการ
เออมดแดงลายดาวลายดาว
ตาตาลองจะทุยนะอยู่กับทุย
ทุย เหมือนบอยอยู่กับ
ต่อไป
เปิดเลย
โดนโดนด้วยกันเนี่ย โดนด้วยนี่
ไม่ไหวแล้ว อ่ะ โอ้โห
ใครอยากได้ยกมือเลย
ชาวนางูเห่า
ไม่มีใครอยากได้เลยเหรอ
เล่นอยู่พอดีเลยเล่นอยู่พอดีเลย ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
ใคร วันลี
บัลลี่
ดึงอย่างนี้
บัลลี่
ฮะจริงเหรอ
ใครอยากได้
ให้ผมก็ได้ให้ผมก็ได้นะ
บอย
โอ้
งูเห่า ปลายนะคะอยู่กับครูบิ๊ก
อยู่กับหัวงูนะลูกนะ
งูเห่าแถวนี้
ชาวล็อกทุกวีคเลยนะ
แต่ว่าวีคนี้ต้องแต่งเป็นงูขึ้นเวทีนะ
เอางูไว้บนหัว
ไม่แล้ว
คราวนี้เป็น
วีคนี้ต้องเป็นชาวนา
ก็การ์ตูนชาวนา
อ่ะต่อ
ไม่ใช่มีใครแอบไปแต่งเป็นชาวนาหรือเปล่า
แคทเพลงของแคท
โอ้ยเดามันแม่นมากเลยเนาะ
ไม่เดาได้
จริงเลยตูน
จริงเป็นก้อ
จริงเป็นก้อนเนี่ยเหรอ
เออใช่
ก็
ใครอยากได้
น่าจะบัลลี่แน่ๆเลยอ่ะ ใช่ อ่ารู้
เหมียวเหมียวแคทยาอังกฤษอยู่กับครูบีนะจ๊ะ
ไม่เคยร้องเพลงเนี้ย ค่ะ
ต่อนะ ต่อนะ
ไม่เคยร้องเลย อันนี้ต้องส่งเล่นเกม
เก่งมาก
โอ้โห ใครใครใคร
ไม่มีรถดี
ใคร ใคร
เพลงอะไรรู้แล้วนะ
กบ
กบ
กบเฉย
ฟังเนื้อก่อนฟังเนื้อก่อน
ต้องบอกกับเธอครั้งสุดท้าย
พี่ก้อกำลังลุ้นอยู่ด้วยสายตาอันตุ้ยเก่งมาก
ไอ้ก้อไอ้ตูน
อย่ามองผม
ไอ้ตูน
เอ้ย คนลุกสู้
เปล่า
เห็นป่ะ
กบหวิวนะจ๊ะอยู่ครูบิ๊ก
แต่อะไรครับ
ไป
จริงเหรอเคยได้ยิน
ของเป็นพี่ตูน
อ๋อเคยได้ยิน
เพลงต่อไป
ลุ้นค้างคา ไอ้โดนเลยไง
พี่โตชีวิต
เนี่ยสองคน
มนุษย์ค้างคาว
เฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้โคตรมัน
ตูนร้องได้
วันนั้น
อ่านเนื้อก่อน
ตูนร้องได้เหรอ
ด้วย
ทำไมอ่ะไม่อยากเต้นเหรอ
เมื่อเมื่อคราวที่แล้วได้เจอพี่ติ๊กด้วย
เมโลดี้ยากด้วยนะ
เพลงนี้เมโลดี้ยากมาก
อ่ะตูนมา
จริงเหรอ
ตูนมาเอาไปให้โด่ง
เอาไปให้ดู
เอาให้โด่ง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้โด่งเลย
อ่ะมนุษย์ค้างคาวนะคะของพี่ติ๊กชิโร่อยู่กับคุณปุ้ม
อยู่กับครูปุ้มนะ
อยู่กับคุณปุ้มนะ
ครับ
ครูปุ้มครูกลางครูบิ๊กช่วยกันดู
ดูหมดแล้ว
ต่อ
มีนางแมวมาด้วยครับ นางแมว
อ่ามันต้องมีโจทย์รวมด้วยไง
ใช่ครับ
จนรวมที่เพลงเดียวใช่ไหมครับ
เพลงเดียวครับ
เปิดเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับ ผมอยากรู้มากแล้วครับ เสียวไส้มากครับ โอ้โห โอ้โหแคทวงแบงค์เฮ้ย อาจารย์เฮ้ย
เก่ง
เพลงนี้
ชื่อเพลงอะไร
สรุปตูนได้
เพลงนี้ร้องยาก
ยอมยากมาก
เพลงผีเสื้อ
เก่ง
สูงเลย
พวกที่เหลือใครเนี่ยเหลือผู้ชายใคร
ผู้ชายเหลือใคร
ตุ้ยแน่นอนครับตุ้ย
ตูน
ไอ้ตูน
เฮ้ย
ยากหน่อยนะเพลงนี้
เฮ้ย
มาแล้วเอา
เอาไปให้ตุ้ย
<laughs>
ให้ตุ้ยเลย
เอาไอ้ตุ้ย
ตูนเลย
อยู่กับครูเบค
ดีไม่เจอเพลงเขาแหม
อยู่กับครูเบคนะ
เตือนให้ผมสุดหูกะเพลงฝรั่งชัวร์เลยพี่ตุ้ยรถที
ผู้หญิงเหลือใครเนี่ย
ผู้ชายเหลือ
ลมหายใจ
ผู้ชายเหลือคนเดียว
ต่อเลยนะ
ตอนแรก
ผู้หญิงอุ้ยผู้หญิงเหลือ
ผมไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
อ่ะมันเงียบหมดไม่มีใครทายเลย
เพลงอะไร
ใช่เพลงสากล
เอาเฮ้ย
ล่าปะคะ
นี่เป็นเพลงภาษาอิตาลี
เฮ้ยสากลไม่รู้เลย
ไม่เคยได้ยิน
นินมีอะไรนิน
สุดยอดเลย
นี่เสียงผู้ชาย
พี่โดน
แล้วเหลือใครอ่ะ
เฮ้ย ผู้ชายเหลือใครอ่ะ
ผู้ชายเหลือใครอ่ะ
เสียงผู้หญิงเนี่ยเสียงผู้หญิง
ต้องรอตอนนี้ป่ะครับ
ผู้ชายนะ
เดี๋ยวรอต้นฮุกรอต้นฮุกเยแลน Love me
Love my
dog
Love me love my dog
ไปฟังป่ะ
อาตูนมา
เอาจริงเหรอ
Love me
แล้วก็เพลงเพลงผู้ชายให้ใครร้องอะลูกเสียงผู้ชาย
เริ่มมีแล้วไอ้ตูน
เดินเลยเดียวอ่ะเอาไปซาร่า
อาเจ๊ เฮ้ยมุกนี้ใช้บ่อยแล้วผมก็เสียวซ่าเลยนะครับเนี่ย
ซาร่านะครับซาร่า
ของซาร่าซาร่าอยู่กับครูบีนะ
รอดรอด
ต่อ
เมื่อกี้ใครถูกเหรอ
ทายถูกมาหลายคนแล้วค่ะวันนี้
อ๋อเหรอ
ครูเปิดของผมไม่เร็วเลยครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมแย่แล้วครับ
อ่ะผู้หญิงก็เหลือคนเดียว
มันลุ้นมากเลยครับ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
แย่แล้วครับเร็วๆครับ
ภาษาเวียดนามมั้ง
ไอ้ตัวอีกแล้วเหรอไม่ใช่ผู้หญิง
ปูนาคาเกะ
ปูนาขาเก
ยามาลาสี
ของคัทริยามาราศีนะจ๊ะ
เอาฟังก่อน
อยู่กับปุ๊บ
ซาร่าร้องได้เลยเหรอ
ชอบ
ล่าร้องได้อ่ะ
ครูครับทำไมของผมไว้สุดท้ายเลยครับ
ชอบเพลงนี้ใช่ไหม
ลุ้นลุ้น
ผมหัวใจจะวายแล้วนะครับ
เอามือไปจับมือกับกัดงับทันที
อุ้ยร้องได้ด้วยเหรอ จะทำยังไง
ครูครับให้ว่องเลยครับ
เอาไม้ไหลตี
นี่เพลงตูนบอกก่อนนะ
ตี ก็ตีไม่ถู
ว่า วิ่งเนี้ยตูน
ก
ถึงตาย
ถึงตายอีกหนึ่งเพลง
ผมแย่แล้วครับเปิดเร็วๆเลยครับให้ว่องเลยครับ
มันไม่ได้ยากมากอะแต่มันร้องเพราะยาก
ก็ถึงบอกว่า วีคนี้จะต้องมีคนหายตัวไปซุ่มซ้อม
ผมใช่ไหม
นี่
โอ้ยเนื้อเยอะ
ทาน
คุณคุณ
ของใคร
พี่เบิร์ดหรือเปล่า
เพลงอะไรไม่รู้เหรอ นางนวลเจ้าเอ๋ย
นางนวลเจ้าเอ๋ย
ห่วย ขอมนุษย์ค้างคาวดีกว่า
มา
ร้องยากมาก
นางนวลพี่เบิร์ดนะจ๊ะอยู่กับครูการ
เพลงนี้ต้องเพลงนี้ต้องลดอีกที
มา เอาแผ่นมาจะเอากลับบ้านไปฟังมา
สำหรับวีคนี้นะก็เตรียมโดบยาครูการเยอะๆหน่อยแล้วกันตูน ครูการจะต้องป่วยหนักแน่
จ้ะ
เดี๋ยวขอแผ่นให้ดูด้วย
อันนี้ผมอยู่กับใครครับ
อ้าว
ครูบิ๊ก ช่วยดูเพลงนี้ช่วยกันดูอยู่แล้วเพลงผีเสื้อแต่ว่า
เสือกับนางแมวช่วยกันดูใช่ไหม
เสือกับนางเสือผู้หญิงดู
ผีเสื้อช่วยดูป่ะ
นางแมวผู้ชายดูฮะ
ผีเสื้อช่วยดูป่ะ
ฉันว่าฉันเจอนางนวลฉันต้อง
หมดเวลาไปคน
นางนวลก็ต้องหมดแล้วใช่ไหม
มา
นางแมว
นางนวลนางแมว
ตูนได้นางนวลกับนางแมว
อ่ะแบ่งท่อนให้เด็กก่อนนะนิดนึง
อันไหนอ่ะ
อืม หรือเดี๋ยวค่อยแบ่งที่หรือแบ่งทีเดียวเลยก็ได้แล้วกัน
นางแมว
แบ่งเลยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวลองแบ่งเลยแล้วกันเนาะ
เช้าๆด้วยค่ะพี่
อ่ะแบ่งท่อนเลยนะทุกคนเอากระดาษขึ้นมาเอาเพลงผู้ชายก่อน
กระดาษขึ้นมาเร็ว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 
เอาเอานางแมวก่อนนะครับ
นางแมวนะครับ ปากกาดินสอมีหมดยังหนึ่งสองเร็วไว
ไม่งั้นใครมีจดไว้คนเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งกันจด
ใครมีนี่ไงเอาของน้องมาก่อนแท่งหนึ่ง
อุ้ยจำง่ายๆจำเอาก็ได้
จำมาก็ได้อ้าว
จำง่ายๆแต่ละคนต่างคนต่างจำ
เปิดหัวมานะครับ
จำเอาก็ได้ครับ
ไอเธอมันคือนางแมวยั่วสวัสดไอไอเธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ตุ้ยร้อง
ปีศาจหุ่นเซ็กซี่
เปิดตุ้ยใช่ไหมครับ
บรรทัดแรกตุ้ย
เปิดตุ้ย แล้วก็บอยเธอกินผู้ชายเป็นอาหาร
บอย
แล้วอันตรธานไปในไปในในยามราตรี
ยาม
ค่ะ
แล้วก็ตุ้ยกับบอยพร้อมกันข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ
ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ
ตุ้ยบอยนะ
แล้วก็อีกสามบรรทัดไปไปอ่ะพร้อมหมดหกคนผู้ชาย
สามบรรทัดนี้พร้อมกันหมด
พร้อมกันหมด
แล้วก็เธอทำให้ชายชราตัณหากลับ โด่งนะครับเธอต้องถึงถึงถึง
ถึงนอนนับดาว
นับดาวเดือน
เออแล้วก็ต้าเธอโชว์จนเด็กใจแตกสลาย
เดือนนะ
ต่อไป แล้วก็พร้อม โด่งกาต้าครับผม
ดงต้าพร้อม ดงต้า
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายไอ้หลังจากโซโล่ ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสดไอ้เธอ
หืม
แบ่งให้จำง่าย
เซ็กซี่ก้อนะครับ
ใช่
แล้วก็ตูน
มาจะแบ่งคร่าวๆอันนี้แบ่งคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวจริงๆต้องมาดูเสียงว่า
นี่พี่พยายามเมื่อกี้ลองดูเลือกเลือกเลือก
ใครร้องต่ำร้องสูงอะไรเงี้ย
เลือกเลือกแบ่งแล้วด้วยไงเลือกแบ่งคู่สูงแล้วพอฮุกสุดท้ายเสียตูนกับก้อจะสูงไงเพราะมันจะเป็นข้าคือยมทูตมารับตัวเธอสุดท้ายอ่ะพอเล่นสูงสุด เสร็จเรียบร้อยหนึ่งเพลง
ก็ก่อนแล้วค่อยตูนใช่ไหมคะ
เปลี่ยนบ้างไงเอายากๆ
เสือนะครับลูก
สาวๆลูก
จำไว้คร่าวๆก่อนนะ
สาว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 
มิ้นมิ้น
มิ้นมิ้น แบ่งเนื้อแบ่งเนื้อเสือ ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหรอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้มิ้น และอีกบรรทัดหนึ่งซาร่าอีกบรรทัดหนึ่งแอปเปิลอีกบรรทัดหนึ่งเชอร์รี่
บอกด้วยสิ
แล้วก็พร้อมกันใช่ไหมคะ
ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่นั่นเป็นซาร่านะครับ ถึงสบตาเมื่อไหร่ได้เจอแววตาเสือ แล้วก็แอปเปิลเห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็นเชอรี่ซ่อนอะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยขย้ำใครเล่าเสือแล้วก็พร้อม
ออกไลน์มาเลย
แล้วพอวนวนกลับมา เอ หนึ่ง ใหม่เป็นเชอรี่ขึ้นถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหรอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวจริงก็เป็นแอปเปิลแล้วก็เป็นซาร่าเห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็นแล้วก็มิ้นซ่อนอะไรข้างข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยขย้ำใครเล่าเสือ แล้วก็ซ้ำ
ละ
เหมือนหมด
ข้างล่างนี่เป็นพร้อมกันหมดเลยนะคะ
พร้อมหมดเรียบร้อยเสร็จ
โอเค